สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Tarot Therapy by Tey นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูดวง เรื่องการเงินการงานนะคะ ความรักนะคะ คนโสดและคนมีคู่ ให้กับเพื่อนๆชาวราศีมังกร ในช่วงของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เพื่อนๆที่เกิดในราศีมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง สิบเก้า มกราคมนั่นเองนะ โอเค วันนี้เราใช้ไพ่ Golden Wheel นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ว่าในเรื่องของการเงินการงานของเพื่อนๆชาวราศีมังกรในช่วงของ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอเจ็ดใบค่ะ โอเค ใบแรกนะคะ ว้าว The Magician Eight of Wands Seven of Wands Six of Cups Knight of Wands Death นะคะ แล้วก็ The Fool โอเค พลังงานของคุณนะคะ อืม ตัวตนของคุณในตอนนี้เนี่ย ดูจะเป็นคนที่ อยู่ดีๆก็ไป up level ที่ไหนมานะคะ ดูแบบมี energy ในการทำงานค่อนข้างดีมากทีเดียวนะคะ ไพ่ The Magician เนี่ย เด่นมากในเรื่องของการงานนะคะ คุณเนี่ยมีพลังงานที่ดีมากๆในเรื่องของการทำงาน โดดเด่นมากช่วงนี้นะคะ เรียกว่า top form เลยทีเดียวนะคะ อืม ดูแล้วนะคะ น่าจะได้รับโอกาสในการที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีงานเข้าค่อนข้างที่จะแบบเยอะทีเดียวนะคะ แล้วคุณก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบว่า ท้าทายอะค่ะ สำหรับตัวคุณนะ คุณรู้สึกว่าเออมันมันดีว่ะ สนุกดีว่ะ อะไรแบบนี้นะคะ นะ Seven of Wands ออกมาบอกว่าถึงแม้ว่าจะเหนื่อยยากแค่ไหนคุณก็รู้สึกว่าเออคุณเอาอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม ในเรื่องของ ทางบ้านนะคะ คนรอบข้างเนี่ยค่อนข้างที่จะให้กำลังใจนะคะอ๋อมีมิตรจิตมิตรใจกับคุณเนี่ยค่อนข้างดี support ดีมากนะคะกำลังใจเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวนะคะโอ้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยมีพลังงานที่จะแบบออกไป fight ออกไปพุ่งกับเรื่องของการงานแบบหืม energy ดีมากเลยนะคะ Nine of Wands นะคะ ไม่ว่าคุณจะรอคอยอะไรอยู่นะคะ ในเรื่องของโปรเจกต์หรือการงานอะไรบอกเลยว่าในช่วงของเดือนเมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย มันจะพุ่งทะยานมากนะคะ มันจะไม่อยู่นิ่งอีกแล้วนะคะ ถ้าคุณ รอเอ่อติดในเรื่องของโควิดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ งานมันก็จะมีความพุ่งตัวมากขึ้นนะคะ จะมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนย้ายนะคะ ในเรื่องของการงาน มีเกณฑ์ได้เดินทางเกี่ยวกับการ การทำงานด้วยนะคะ ไพ่บอกว่านะคะ ให้คุณเนี่ย ทำความเข้าใจกับการ transform energy นะคะ จาก Death กลายเป็น The Fool นะคะ ไม่ว่าคุณจะเคยเจ็บช้ำน้ำใจในเรื่องของอะไรต่างๆในชีวิตนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องการงานการเรียนความรักหรืออะไรก็ตามนะคะ บอกได้เลยว่าในช่วงของเดือนเมษายนเนี่ย คุณจะรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของพลังงาน energy จิตวิญญาณในตัวตนของคุณเนี่ย มันจะมีพลังมากๆเลยที่คุณจะได้ transform จากคนที่ เหมือนจะเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยกลายเป็นมีพลังแล้วก็พร้อมที่จะออกผจญภัยในโลกกว้างครั้งใหม่ๆนะคะ เป็น The Fool ไปเลยนะคะ จาก Death เป็น The Fool เลย เจ๋งมากๆเลยนะคะ พลังงานในช่วงของเดือนเมษายนสำหรับเพื่อนๆชาวราศีมังกร เลิศมากทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ขอให้คุณนะคะ มองในเรื่องต่างๆอ่ะให้เป็นเรื่องของประสบการณ์แล้วก็ความท้าทายนะคะ อืมนะคะ งัดความงัดความมองโลกในแง่บวกมันขึ้นมานะคะ แล้วมันก็จะมีพลังงานดีๆเนี่ยเข้ามาอบอุ้มคุณนะคะ ให้คุณนะมีแรงผลักดันไปในวันใหม่ๆได้ อะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้ระวังนิดนึงนะในเรื่องของ The Fool นะคะ เอ่อถ้าใครทำเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อการท่องเที่ยวสิ่งบันเทิงนะคะเอ่อ เครื่องดื่มเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผับบาร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเหมาะมากๆ แต่ถ้าเราไม่ใช่สายงานนั้นนะคะ ให้ระวังนะคะเอ่อบางทีเนี่ย energy ที่มันพุ่งมากเกินไปเนี่ยมันขาดความรอบคอบในการทำงาน มันก็จะไม่ดีเนาะ ก็ให้ระวังตรงนี้ด้วยนะคะ นอกนั้นจริงๆก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ อืม อาจจะไม่ได้เห็นตัวเงินอะไรมากมาย แต่ดูแล้วเนี่ย งานอะเข้าเรื่อยๆแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นทำงานก็ต้องได้เงินจ้ะไม่ต้องห่วงนะคะพลังงานหลักยังไงเป็น The Magician อยู่แล้วนะคะ คิดสิ่งใด ลงมือทำสิ่งใดได้ผลตอบแทนที่ดีอยู่แล้วนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะมีไพ่ใหญ่ๆออกมาถึงสามใบเลยนะคะอืมยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีมังกรนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักให้กับคนโสดบ้างนะคะ คนโสดชาวราศีมังกรค่ะขอสิบใบนะคะ ให้กับเพื่อนๆชาวราศีมังกรในช่วงของ เดือนเมษายนค่ะคนโสดราศีมังกรเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คุณจะเป็นอย่างไรบ้าง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมาค่ะ ตัวตนของคุณตอนนี้นะคะ Two of Wands นะคะ อืม Eight of Cups นะคะ The Sun ค่ะ ต่อด้วย Knight of Swords นะคะ ต่อด้วย Four of Swords Four of Wands um, Five of Swords นะคะ The Fool um, Chariot นะคะแล้วปิดท้ายด้วย The Empress ว้าว คนโสดราศีมังกรนะคะช่วงที่ผ่านมานะ ดูเหมือนจะ ได้ไปทะเลาะกับใครสักคนหนึ่งนะคะมีความแตกหักกัน นะ ทะเลาะกันด้วยความแบบพูดจาไม่ดีต่อกันไม่ดีต่อใจนะคะแล้วก็ต่างคนต่างมีอีโก้นะคะอืมทะเลาะเบาะแว้งแล้วทีเนี้ย ด้วยความที่ตัวคุณนะรู้สึกเหนื่อยล้าและจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นไปในรูปแบบไหนชัดเจนไม่ชัดเจนหรือแม้กระทั่งว่ามันเพิ่งจบไปอะไรอย่างเงี้ยคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณอยากพักนะคะคุณขอนอนนิ่งๆนะคะแล้วก็ไม่รบกับใครต่อไปดีกว่าอยากอยู่เฉยๆเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหนื่อยแล้วนะคะอืมเหนื่อยล้าร่างกายอะไรอย่างนี้นะคะ ปัจจุบันนะคะเหมือนว่าคุณน่ะไปโฟกัสในเรื่องของงานซะมากกว่าแล้วก็หันหลังให้กับอะไรบางอย่างนะคะที่มันไม่ดีต่อใจ นะคะดูแล้วจะไปโฟกัสในเรื่องของงานนะคะแล้วก็ จริงๆก็มีอาจอาจจะมีการแอบส่องแอบมองอะไรใครอยู่เหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าก็ ก็รอรอให้เขาติดต่อมาซะมากกว่าอะไรแบบนี้นะคะดูแล้วอาจจะยังไม่ได้มีการลงมืออะไรมากมายนะคะอื มส่วนตัวเขาเองนะคะคู่กรณีของคุณนะคะดูแล้วอ่ะเขาก็ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์มุทะลุเหมือนกันเนาะอืมดูดูแล้วเขาก็มีความที่จะอารมณ์ร้อนใส่คุณอยู่เนืองๆนะคะดูแล้วเอ่อ ก็ขยันที่จะแบบว่าหา topic อะไรที่จะมาทำให้คุณน่ะรู้สึกแย่อยู่ตลอดเวลานะคะเวลาที่คุณไปส่องคุณอาจจะเห็นได้ว่าเขาแบบโพสต์อะไรที่มันไม่ค่อยดีต่อใจคุณสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืมแล้วเขาก็ทำตัวเหมือนว่า ไม่ผูกมัดกับใครในตอนนี้อยากจะทำตัวแบบว่าออกไปผจญภัยอยากจะทำตัวหลั่นล้าไม่ผูกมัดกับใครถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะหันหลังให้คุณหรือคุณหันหลังให้เขาไปนะคะ เขาไปเริ่มต้นใหม่ในการพูดคุยความสัมพันธ์กับใครก็บอกได้เลยว่าเอ่อเขาเขาไม่ได้อยู่ในจุดที่เขาอยากจะผูกมัดกับใครว่างั้นนะคะเป็นการคุยเล่นๆเฉยๆอะไรแบบนี้นะคะอืมดูแล้วอ่ะเขายังมีการที่จะ คือต่างคนต่างต่างส่องอะว่างั้นนะคะรอดูทีท่ากันและกันอยู่นะคุณกับเขาอะนะคะเออดูดูแล้วดูแล้ว ยังยังไม่ได้มีการที่จะแบบว่า ตัดจบ ไม่เผาผีกันเออว่างั้นนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะดูแล้วเนี่ยเหมือนว่าจะได้มีการ ตัวคุณเนี่ยน่าจะได้เริ่มต้นอะไรดีๆนะคะในเรื่องของ ตัวเองการงานนะคะหรืออาจจะได้พบใครใหม่ๆด้วยซ้ำนะคะอืมนะอาจจะมีการได้ได้ เข้ามา มีใครเข้ามาให้ความสนใจมีความเข้ามาจีบหรือว่าคุณได้ออกไปเจอใครใหม่ๆในวงสังคมสังคมใหม่อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มีคนเข้ามาพูดคุยนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นคงเลยทีเดียวนะคะมีความสุขในระดับหนึ่งเลยล่ะสำหรับตัวคุณนะนะคะทีนี้ ขอเช็คอีกทีนึงว่า The Sun เนี่ยคืออะไรคะ อืม อาจจะ มีโอกาสที่ คนที่คุณบล็อกกันอยู่ตอนนี้บล็อกความรู้สึกบล็อกอาจจะบล็อกกันจริงๆด้วยก็ได้นะคะอืมเขาบล็อกเราเราบล็อกเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นคนคนนี้ก็ได้ที่กลับเข้ามาอยากจะขอเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่แล้วก็มีการพูดคุยกันถึงแบบการพัฒนาไปหรือว่ามอบความรู้สึกดีๆความมั่นคงให้แก่กันอะไรแบบนี้ตามภาพนะคะของไพ่เซตนี้นะคะ โอเค พลังงานก็ยังดูเหมือนจะเป็น มีการวนเวียนของคนเก่าอยู่เหมือนกันนะคะ เอ่อดูแล้วนะคะความสัมพันธ์เนี้ยยังมีคนอยากจะไปต่อนะคะเพราะว่า เพราะว่า คุณก็คือคนในใจของเขาล่ะที่หนึ่งยืนหนึ่งของเขาอะไรแบบนี้นะคะแต่ทีเนี้ยมันอยู่ที่ตัวคุณเลยล่ะว่าตัวคุณนะอยากให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ให้ไปต่อหรือเปล่านะคะพอถ้าวันหนึ่งที่คุณตื่นมาแล้วดันรู้สึกว่าหืมฉันอยู่ตัวเองแบบกับตัวเองได้ฉันอยู่คนเดียวได้ทำไมฉันต้องมีเธอเพราะฉันก็มีความเป็น The Empress ในตัวเองอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นฉันเดินหน้าชีวิตของฉันเลยดีกว่าไหมทำไมฉันต้องมีเธอไปด้วยอะไรแบบนี้นะคะเออแนวโน้มมันเป็นไปได้ทั้งสองแบบนะคะทีเนี้ยต้องมาดูมาดูรายรายบุคคลนะคะว่าเรื่องราวที่คุณเคยเจอที่คุณเคยมีปัญหากันมาก่อนเนี่ยมันเป็นไปลักษณะไหนนะคะมันพีคมันร้ายแรงขนาดไหนนะคะอืมแต่ดูแล้วนะคะมีโอกาสที่จะได้กลับเข้ามานะคะของคนเก่าๆแล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยตัดสินใจว่าคุณจะเอายังไงจะไปต่อแบบมีมีตัวเองอยู่คนเดียวหรือว่าจะเอาเขาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวดูแนวโน้มก็ได้ ใช่ ขอชาลีออกสักใบหนึ่งแล้วกันนะคะ อืม เป็นไปได้ว่าจะกลับเข้ามาพูดคุยกันค่ะแล้วก็จะอยู่บนพื้นฐานของความเป็นเพื่อนว่าว่าอืมมันควรจะต้องเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอะไรตรงไหนบ้างคือคุยกันแบบแฟร์ๆนะคะทีเนี้ยไพ่มันเหมือนยังไม่ค่อยฟันธงสักเท่าไหร่ว่ามันจะได้กลับมาคบหากันในในรูปแบบไหนไหมอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าก็ถือเป็น แนวโน้มที่ค่อนข้างดีมากทีเดียวเพราะตัวคุณยังไงคุณก็เป็น The Empress นะคะไม่ต้องกลัวนะคะต่อให้เขา อยากจะไปต่อไม่ไปต่อคุณจะได้อยากจะไปต่อไหมหรืออะไรไหมนะคะตัวคุณเองอะ perfect อยู่แล้วในตัวเองนะคะไม่ต้องคิดเยอะเลยนะคะเป็นโสดสวยๆต่อไปก็ยังได้นะคะอืมไม่ไม่ ไม่มีอะไรเสียหายเลยนะคะสำหรับตัวคุณเพราะคุณเนี่ยค่อนข้างที่สมบูรณ์แบบเติมเต็มพลังงานของตัวเองได้อยู่แล้วนะคะสำหรับคนโสดชาวราศีมังกรนะคะ โอเค มาต่อกันที่เรื่องของคนมีคู่นะคะคนมีคนในใจนะจ๊ะอืมเดี๋ยวมาดูกันว่าเรื่องความรักของคุณในช่วงของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรบ้าง มาจ้าขอสิบใบให้กับคนมีคู่คนมีประเด็นชาวราศีมังกร สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มาค่ะ ใบแรกนะคะ Ace of Wands Wheel of Fortune Nine of Wands Seven of Cups ค่ะ The High Priestess ค่ะ Six of Wands Seven of Swords นะคะ Page of Wands ค่ะ King of Wheels ปิดท้ายด้วย Seven of Wands นะคะสำหรับคนมีคู่มีประเด็นมี คนที่อยู่ในใจนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คุณมีเซนส์หนักมากๆว่ามีใคร ในความสัมพันธ์ ทำตัวมีพิรุธ แอบคุยอะไรกับใครลับหลังหรือเปล่านะคะคุณมีเซนส์หนักมากเลยนะคะช่วงเนี้ยเนี่ยบอกเลยว่า เอ่อเผลอๆบางทีแค่ความฝันของคุณน่ะก็แม่นแล้วนะคะ อืมขอขยาย Seven of Swords นิดนึงนะคะ อืม อาจจะมี ใครนะคะที่กลับไปคุยกับคนเก่าๆนะคะในอดีตหวนระลึก ถึงอะไรแบบนี้นะคะอืมประมาณนี้นะคะ เขาก็เลยเหมือนเหมือนทำให้ให้ตัวคุณเนี่ยมีความขุ่นข้องหมองใจอยู่นะคะตอนนี้นะคะเออสิ่งที่ผ่านมาเนาะ คุณเนี่ยมีความที่แบบว่า อารมณ์แปรปรวนค่อนข้างง่ายเลยนะคะที่ผ่านมาเพราะด้วยความที่เขาอะ มีท่าทีมีพิรุธไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้นะคะตอนนี้มันกลายเป็นว่าคุณเนี่ย ไม่สนใจแล้วอะไรจะเกิดก็เกิดนะคะไปทำงานดีกว่านะคะแล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ช่างไม่เป็นไรฉันก็ทำทุกวันให้มันแบบให้มันเหมือนเดิมให้มันดีเหมือนเดิมอะไรแบบนี้แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็แล้วแต่เวรแต่กรรมอะไรแบบนี้นะคะตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความมโนภาพเยอะนะคะอาจจะแอบคุยกับใคร จริงๆก็ได้นะคะตอนนี้นะคะแล้วก็เอ่ออาจจะ ได้ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตในเรื่องของการงานด้วยนะคะตัวเขาดูดู ดูถามว่ายังมีความรู้สึกให้กับคุณไหมมีนะคะแต่ว่าดูแล้วมันช่างเลือนลางนะคะดูไม่ได้ชัดเจนนะคะตัวเขาเองอยากจะลงมือทำอะไรกับความนี้สักอย่างหนึ่งนะคะแต่มันก็ดูเหมือนยังเป็นแค่ความคิดนะคะยังไม่ได้ถึงกับการที่จะแบบว่าลงมือทำอะไรอย่างชัดเจนนะคะ อืม ในช่วงของเดือนเมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คนมีคู่ชาวราศีมังกรนะคะ ดูแล้วนะ คุณน่ะจะเริ่มเหนื่อยแล้วนะ กับสิ่งที่คุณแบบลงมือทำมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความสัมพันธ์ก็ตามนะคะ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าทำไมฉันเป็นคนที่เหนื่อยอยู่คนเดียว ทุ่มเทอยู่คนเดียว อีกฝ่ายนึงไปไหนวะ อะไรแบบนี้นะคะ อืม คุณ คุณเริ่มแบบ คุณเริ่มที่จะแบบ เฮ้ย ฉันเหนื่อยล้าแล้วนะ ฉันทำมันมานานนะคะ เมื่อไหร่มันจะกลับมาตอบแทนฉันบ้าง อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเตยบอกเลยนะคะ ไม่ว่า ไม่ว่าปัจจุบันเนี้ย เขาจะไปแอบคุยแอบคบอะไรกับใครก็ตาม หรือให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้ หรืออยู่ดี ความสัมพันธ์จากการที่มันเคยชัดเจนกันมันกลายเป็นเบลอเบลออะไรขึ้นมา ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรกันก็ตามนะคะ บอกเลยว่าคนคนนี้นะคะ จะหวนกลับเข้ามาแล้วก็เคลียร์นะคะ น่าจะเป็นการกระทำของเขานะคะ ที่ ที่ เอ่อ กลับเข้ามาแล้วก็อยากจะพูดคุยอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วพอเขาลองออกไป adventure อะไรใหม่ๆในชีวิตเขาแล้วเนี่ย เขาก็กลับพบว่าจริงๆแล้วอะใจของเขามันอยู่ที่ไหน เขาก็จริงๆแล้วเหมือนไปไหนไม่ได้ไกลก็ต้องกลับมานั่งที่เดิมนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองอะมันค่อนข้างที่จะแบบว่ารู้ว่าในใจของเขาอะมันชั่งน้ำหนักไปให้ใคร อะไรแบบนี้นะคะ มันกลายเป็นว่าคนที่พยายามต่อไปเนี้ย มันไม่ใช่คุณแล้วอะอืม ในอนาคตจะดูแล้วว่าเขาจะค่อนข้างลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาทำอะไรให้คุณเห็นเด่นชัดนะคะ ว่าเขาแบบอยากจะได้คุณกลับมา อะไรแบบนี้นะคะ ขอขยาย Seven of Wands หน่อยค่ะ อืม เขา เขาดูพยายามที่จะ อืม ต่อสู้กับ กับอะไรต่างๆนะคะ หรือถ้าคุณมีคนเข้ามาพูดคุยเนี่ยในช่วงนี้นะคะ บอกเลยว่าถ้าเขารู้เนี่ย เขา เขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะคะ ก็จะพยายามไฟพยายามจะแข่งขันนะคะ เพื่อที่จะ เอ่อ ให้คุณเนี่ยกลับมามองเห็นเขาเป็นคนสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอขยาย King of Wheels นะคะ อืม เพราะว่าเขาอะไปไหน <laughs> ก็ไม่รอด เพราะว่า เขายังมีอารมณ์ความรู้สึกที่ยังยึดติดอยู่กับคุณนะคะ เออ ยังรู้สึกแบบว่า พอ พอออกไปเรียนรู้คนอื่นแล้วมันกลายเป็นว่าเหมือนคนอื่นนะก็ไม่ได้ตอบสนองความ ความรู้สึกไม่ได้เติมเต็มอะไรเท่า เท่า เท่าที่คุณแบบ มีให้เขาอะไรแบบนี้เนาะ เออ ประมาณนี้นะคะ คือแนวโน้มเนี่ยอาจจะต้องดูอีกทีนึงว่าเขากลับเข้ามาแล้วอ่ะคุณน่ะจะทำยังไงกับเขา อืม อยากจะให้โอกาสเขาไหม แต่ดูแล้วอ่ะ คุณน่ะอาจจะยังไม่ถึงขนาดที่จะอาถามว่าให้อภัยไหม อาจจะให้อภัย แต่ว่ายังไม่ถึงให้ไม่ถึงกับการที่จะแบบว่ากลับไปแบบง่ายๆนะคะ อาจจะมีการรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ก่อน แปะเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในในวันที่คุณแน่ใจแล้วว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ อะไรแบบนี้นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวมา continue กันต่อในช่วงของเดือนถัดไปเนาะ หรือว่าเดี๋ยวเตยจะทำคลิปที่เป็นลายปักนะคะ ของตารางธาตุเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดอีกทีนึงว่าแนวโน้มมันจะไปทางไหน โอเค ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆชาวราศีมังกรมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปกันในวันนี้นะคะ แล้วก็ยังไงเตยก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆด้วยนะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพื่อนๆชาวราศีมังกร เพราะว่าเตยจะอยู่เคียงข้างคุณค่ะ เตยเกิดราศีมังกรเหมือนกัน ยังไงเราก็จะสู้ไปด้วยกันนะจ๊ะ แล้วก็ยังไงกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เตยจะพยายามหาเวลาทำคลิปนะคะ ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่า งานค่อนข้างยุ่งนะคะแล้วอาจจะเว้นระยะในการทำคลิปสักหน่อยนะคะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าในช่วงของเดือนเมษายนนะคะ ค่าครูในการดูดวงออนไลน์ของเตยเนี่ยจะปรับขึ้นแล้วนะคะ ก็รบกวนเช็คนะคะในในช่อง description นะคะเเตยจะอัปเดตเอาไว้นะคะ เพื่อนๆจะได้ เข้าใจตรงกันเนาะ ยังไงฝากกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้เตยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ